รีวิวระบบข้างในเตาเผาถ่านไร้ควัน เป็นยังไงไปดู ตัวนี้ท่อกลมขนาด 5 นิ้ว ก็จะมีท่อแรงดัน เพราะว่าแรงดันจะทำให้แรงดันลมลงไป ทำให้ที่จุดระเบิดติดตลอดเหมือนพัดลมเป่า จะหมุนเวียนกันตลอด รุ่น Unlimited ซ่อมแซมนิดหน่อย ผ่านการใช้งานมา 5 ปี เผาได้วันละ 10 สอบ ไม่ใช่สอบปุ๋ยนะ จะเป็นสอบไอติม ใช้ระบบความร้อน ผ่านท่อกลาง ทำให้ถ่านร้อนเหมือนเตาอบไก่นั่นแหละ ถามว่าไร้ควันไหม ไม่ใช่เลย ควันทั้งนั้น ตัวนี้จะเป็นการจุดระเบิด จุดเชื้อเพลิง เพลิงก็จะเศษไม้ หญ้า น้ำมันเครื่องก็ดี ลมเป่านิดหน่อย ถ้ามันติดแล้ว ความร้อนมันติดแล้ว มันก็ติดตลอด เดี๋ยวมันดับเอง ข้างบนปิดให้แน่นสนิท ถ้าไม่สนิทก็ใช้ดินเหนียวโอบ นี่การจุดไฟ ก็จุดตรงนี้ ไฟก็จะพุ่งประมาณนี้ สุดยอด ซ่อมแซมนิดหน่อย ตัวนี้ทดสอบ